โรงเรียนด้วย ใส่ไข่สองฟองอ่ะลูกลูกนึกภาพในในพุ่นนะลูกพุ่นบ้านเราเรียกลูกพุ่นนะคะอ่ะสมมติว่าข้างหน้าคือมีลูกพุ่น อย่างแรกที่ครูจะใส่ไปในลูกพุ่นก็คือแป้งกราเลยคะ กล่าวว่าอ่ะเทค่ะ ทุกคนเทแป้งลงในพุ่นนะคะชูอ่ะแล้วก็เอาแป้งกราจำปาใช่ไหมแป้งดอกจำปานั้น มาชั่งให้ได้สามจุดสามนะคะสามส่วนแล้วก็แบ่งในหนึ่งส่วนนั้นหนึ่งส่วนสามนั้น มาเทในแป้ง อ่าอย่าโคเลก่อนนะ อย่าโคเลก่อน อ่าคราวนี้ก็เอาเอาอะไรเอาอะไรใส่ไปอีกนะ เอาไข่เอาตอกไข่ค่ะลูกบ่าวข้างหลังตอกไข่หยิบไข่มาสองฟองตอกฟองที่หนึ่งแพ็คข้าวกระเทียมปากโคมต่อยไปหนึ่งต่อยไปสองเราขยำได้อีกหรือยังคะ ยังถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ใส่ เนยกับเกลือก่อนนะ เกลืออัตราส่วนเท่าไหร่คะ ครึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนโต๊ะเอาให้ดีที่เปาซี อ่าด้านหน้านี่โต๊ะด้านหลังนะชา โต๊ะค่ะ ไม่ใช่เอาช้อนบ้านโต๊ะนะ ช้อนโต๊ะที่เขาแถมผงชูรสนั่นแหละค่ะ นั้นนะนะช้อนนั้นครึ่งช้อนชาก็ใส่ที่ปลายของมันครึ่งช้อนชาอย่ากำหมาว่าให้มันช้อนชาพูนๆนะคะ เดี๋ยวมันคอเอ็มเข้มนะคะอ่ะเมื่อเราใส่เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะแล้วใส่อะไรอีกจ๊ะเนยมากไดลูก หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะกะหมาว่าอย่าให้มันแบบ ทางทุ้งกับช้อนโต๊ะได้กันแล้วกับมันพูนเนาะ อ่ะตอนนี้คลาวได้หรือยังคะ ยังจนกว่าคุณจะได้ ใส่น้ำเมื่อกี้เด็กๆ ถามว่าใส่น้ำมากใดครู ครูบอกว่าให้เตรียมหรือกะหมาเอาไว้ประมาณเท่าไหร่คะ ห้าตีมาหนึ่งโทตองโลกตักมาเลยก็ตีมาเนี่ยตังไว้แค่ๆแล้วก็โลกก็ยิบโลกก็แลโลกก็แลโลกจักไหม โลกกอแลนะคะ ลูกครึ่งกอแลนั้นได้ครึ่ง เอ็ม แอล ห้าร้อยมิลลิ มิล เอ็ม แอล ห้าร้อย เอ็ม แอล จะใส่โครมทีเดียวเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ลูกจะต้องค่อยๆบรรจง เทน้ำลงไป